บทขอบพระคุณพ่อ
สวัสดี FC ทุกๆคนเด้อครับเด้อพ้อกันอีกแล้วครับกับช่วงเที่ยงๆครับกับคน
คักแน่อีหลีวะ ได้คะแนนเตรียมเทียแล้วเด้อกรรมการ
มัญจาครับผมเมื่อนี้ผมพา FC เข้ามา เบิ่งอยู่ในวัดโพกลางเด้อครับเด้ออันนี้เพิ่นร้องสารพันครับผมมาครับมาตามผมมาเลยครับ FC บ่ต้องเสียเวลาครับผมตามผมมาเลยครับ
ถือว่าเป็นคุณชัยอนันต์ อิททน นะขณะนี้ ก็ถือว่าส่งเข้าประกวดในนามประเภทประชาชนทั่วไป แต่ก็อายุอานามก็ไม่มากนะครับไม่มากอยู่เด้อ เพื่อจะได้ชื่นชมเพราะว่าเห็นใน ออนไลน์ก็ ไปชนะเลิศในหลายจังหวัดหลายสนามนะครับนี่ก็เป็นที่ภาคภูมิใจ นะครับในนามของ อำเภอมัญจาคีรีรวมถึงในนามของวัดโพกลางซึ่งถือว่าเป็นสนามสารพันยะในอำเภอมัญจาคีรีของเรา คณะหนุ่มน้อยเพชรลำชีนี่ก็ เคยมาขับร้องนะครับแต่ก่อนก็ มีคุณแม่ทายิกานะครับมาด้วย สมัยที่ ยืนยง ยังหนุ่มน้อยๆกว่านี้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นหนุ่มใหญ่แล้ว เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิมาเข้าแข่งขันเนี่ยเบิ้งจังหวะเพิ่นตูดเด้อพี่น้องเด้อ เบิ้งจังหวะเพิ่นตูดอยู่พุ่นน่ะ เบิ้งนั่น ตูดขวา ตูดซ้ายนั่นนั่น นั่นนี่แหละเพิ่นเอาปันนี้ได้เนี่ยคะแนน เนี่ยแต่งเนื้อแต่งโตจังหวะตูดก็เอา พุ่นน่ะตูดพร้อมกันว่านั่นจึกจึกเนี่ย อย่าสลงเด้อล่ะอย่าหลงเด้อ เนี่ยละนี่ละ พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู
พ่ออาจารย์ เบอร์
ส่วนตัวเนี้ยล่ะคะแนนนี่ พุ่นน่ะจังหวะโยกตัวมาเบิ่งเบิ่งพุ่นเพิ่ม เพิ่ม ป้าโทมาเฮ็ดคาเกแนปานนี้คณะนี้เนี่ย ว่างกับว่างพร้อมกันอีกต่างหาก หาปรบมือต้อนรับน้องน้อยเพชรลำซี
ทดสอบ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า พวกกระผมสรพัญญะนมน้อยเพชรลำชี เดินทางมาจากบ้านหนองแปนตำบลหนองแปนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น จะมาขับร้องสารพันน้ำกันสองบทกลอน บทกลอนที่หนึ่งวัฒนธรรมอีสานไทยร่วมใจเที่ยวมัญจาคีรีออนซ้อนวัดโพกลาง และบทกลอนที่สองคือกลอนล่า เชิญรับชม รับฟังได้แล้วครับ สรพันเป็นตำนาน ครั้งพุทธกาลสืบสา นานมา วันที่18กันยาเชิญมา ทอดเทียนพรรษาประจำทุกปี ทอดเทียนพรรษา ประจำทุกปี เป็นประเพณีสืบทอดกันมา มัญจาคีรีเชิญมา ขอประชาสัมพันธ์ สืบสานตำนานด้วยกัน ขับกล่อมสรพันไม่ให้เสื่อมสูญ ขับกล่อมสรพันไม่ให้เสื่อมสูญ ขอพึ่งใบบุญผู้สืบทอดศาสนา ท่านพระครูอนุกูลสารธรรมนำพา ส่งเสริมให้มี สรพันท่านจัดมาทุกปี วัดโพกลางนามนี้ใครๆก็รู้ดี วัดโพกลางนามนี้ใครๆก็รู้ดี เราทุกคนอนุรักษ์ให้ดี มาร่วมสามัคคี12ของธรรม มาร่วมสามัคคี12ของธรรม โสภีไทยยิ้มสยาม ยกมือไหว้ตามยิ้มงามงามอย่างไทย ผูกเสี้ยวเป็นประเพณีอีสานไทย สารของสารสายอนุรักษ์ไว้แน่ สารของสารสายอนุรักษ์ไว้แน่ เท่าแก่พาเหตุมาแต่เก่า ลงแขกตีเข่าให้เฮาซอยรักษา รวมกันสร้างโบสถ์สร้างศาลา พระพุทธศาสนา จะได้มีพลัง รวมแรงรวมใจ รวมพลัง เชิญท่านผู้ฟังให้สาธุพร้อมกัน สาธุ เธอไทยองค์ราชัน เหล่าสรพันขอถวายพระพร เหล่าสรพันขอถวายพระพร พระสงฆ์นิกรแซ่ซองสรรเสริญ ทรงพระเจริญ70 ปีงามตา ทีฆายุโก โหตุมหาราชา เทิดพระเกียรติพ่อฟ้า วชิราลงกรณ์ เทิดพระเกียรติพ่อฟ้า วชิราลงกรณ์ อ่อนซ้อนละอ่อนซ้อนสรพัน วัดโพกลางเรานั้น จะสรพันม้วนดี ประกวดวันนี้หาที่ไหนไม่มี อยากให้จากทุกปีขอชื่นชมว่าดี อยากให้จากทุกปี ขอชื่นชมว่า ดี ที่ท่องเที่ยวมากมายหลายที่ มัญจาคีรีนามนี้ ดีใจได้มาโยน สิมบานบัววัดสาทองงามมากล้น มีปัญหาบอกคนหลวงปู่โสทันที มีปัญหาบอกคนหลวงปู่โสทันที บารมีก้มกราบหลวงปู่พาง เจ้าคุณปู่จางวางน้อมสักการะบูชา หมู่บ้านเต่าเต่าวิ่งเล่นตามคันนา หนองยาปล้องก้องฟ้า ผ้าไหมงามมากมี หนองยาปล้องก้องฟ้า ผ้าไหมงามมากมี งดงามอีหลีวัดโพกลางเชิญมา วัดสะอาดงามตาชาวประชา ร่วมใจ เป็นวัดตัวอย่างมัญจาคีรีภูมิใจ ทอดเทียนโฮมปีได้จัดยิ่งใหญ่ทุกปี ทอดเทียนโฮมปีได้จากยิ่งใหญ่ทุกปี พี่น้องเอ๋ยเวลาหากมาสั่นสรพันขอลาก่อนสู่นาครดอนบานน้องเปลี่ยนเข้าเก่าเฮือนบ่อยากผัดผากเพื่อนเวลาเลือนจำไป บ่อยากไกลท่านผู้ฟังเถื่อหลังจังมาพอ วันท่าหนอวันท่ากลมประนมก่อนอวยพรสงฆ์ พุทธธรรมสงฆ์ดำรงไว้บ่มีใดเสื่อมลา หากมีโอกาสหน้า นุ่มหน่อยเพชรลำชีสีตาวมาหาทันดอกคือเก่า บ่มีลืมพวกหมู่เจ้า เด้อถูกทานท่านผู้ฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย พวกกระผมทีมหนุ่มน้อยเพชรลำชี พอกันอีกทีงานทอดเทียนพรรษา เฉลิมฉลองแห่ต้นเทียนตาการตา วัดโพกลางเชิญมา สามัคคีรวมทำบุญ ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเมตตา ทุกบ้านที่มาเพิ่นต้อนรับดีดี อ่อนสอนเด ทั้งโรงทานก็มากมี สุดยอดอีหลีมัญจาคีรีมารวมใจ อ่อนสอนลายเจ้าอาวาสผู้นำพา พวกผมขอลาพร้อมคณะกรรมการ คุณพ่อสกลเทียนคำขอลาทาน คุณครูประโนดมิ่งขวัญคุณครูสุรศักดิ์ธาดา ขออำลาครูเตรียมศีลผู้ใจดี ครูสุปราณีพร้อมคุณครูวิไลวัน ลาลาเด้อท่านคณะกรรมการ คุณเตือนจิตสวยทุกวันสรพันขออำลา งัวสิมา1 ตุลา สาธุเอาแน่ คุณพ่อคุณแม่ผู้ที่มาในงาน ให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี เป็นล้าน พร้อมกรรมการให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ให้คิดถึงกันแน่เด้อผู้สาว คิดทอดผู้บ่าวทางหนองแปนแน่เด้อ ลงหาดแล้วจังคอยขอเบอร์ โทรหาแน่เด้อผู้สาวสรพันหาย ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรง โบกมือลา บายบาย
เสียงปรบมือไหม หนุ่มน้อยเพชรลำชี พระครูอนุกูลครับผมเสนอว่า1 2 3 7เนี่ย อีกจัก2 ปี3 ปีเอาไปบวชให้หมดพระครู เอาไปบวชแล้วก็กระจายไป8 ตำบลบัดเนี่ย ให้ไปตั้งคณะสารพันไว้8 วัด หลังจากนั้นก็เอาเขามาแข่งขันประจำปีทุกปีทุกปี นี่แหละหนุ่มน้อยเพชรลำชี เนี่ยเด้อมากราบพระครูแล้วก็ให้สัญญาโลดบ่เกินอีก3 ปี เอามาบวชมัดสู่คนโลดอยู่หัน เนี่ยโดยเฉพาะองค์หัวหน้าทีมเนี่ยโอ้ยคักเนี่ย เสียงเพิ่นก่อนเพิ่นเนาะ คักแน่นี่ก็ถือว่า ชมเชยทุกคณะครับแต่ว่าในส่วนของ ที่เข้ามารวมนี่